วิชาประวัติศาสตร์ม.2 หัวข้อจารึกพ่อขุนรามคำแหง สมาชิกกลุ่ม เด็กหญิงณคณิชาหนันทุมเลขที่ 22 เด็กหญิงสุดารัตน์พัดเปียเลขที่ 31 เด็กหญิงกันกมลเดโชพุทธพิบาลกุลเลขที่ 41 จารึกหลักที่ 1 1 หรือจารึกพ่อขุนรามคำแหง 1 เป็นศิลาจารึกที่บันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สมัยกรุงสุโขทัยศิลาจารึกนี้เจ้าฟ้ามงกุฎต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะผนวชอยู่เป็นผู้ทรงค้นพบเมื่อปีมะเสงเบญจศพจุลศักราช 1195 ตรงกับวันศุกร์ที่ 17 มกราคม คศ 1834 หรือพุทธศักราช 2376 2 ณ เนินปราสาทเมืองเก่าสุโขทัย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย มีลักษณะเป็นหลักสี่เหลี่ยมด้านเท่าทรงกระโจมสูง 111 เซนติเมตร หนา 35 เซนติเมตร เป็นหินทรายแป้งเนื้อละเอียด 1 มีจารึกทั้ง 4 ด้านปัจจุบันเก็บ อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร กรุงเทพมหานคร เนื้อหาของจารึกแบ่งได้เป็น 3 ตอนตอนที่ 1 บรรทัดที่ 1 ถึง 18 เป็นการเล่าพระราชประวัติพ่อขุนรามคำแหงมหาราชตั้งแต่ประสูติจนเสวยราชใช้คำว่า กู เป็นหลักตอนที่ 2 ไม่ใช้คำว่า กู แต่ใช้ว่า พ่อขุนรามคำแหง เล่าถึงเหตุการณ์และธรรมเนียมในกรุงสุโขทัยและตอนที่ 3 ตั้งแต่ด้านที่ 4 บรรทัดที่ 12 ถึงบรรทัดสุดท้ายมีตัวหนังสือต่างจากตอนที่ 1 และ 2 จึงน่าจะจารึกขึ้นภายหลังเป็นการสรรเสริญและยอพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงและกล่าวถึงอาณาเขตราชอาณาจักรสุโขทัย 1 จารึกได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2546 3 โดยยูเนสโกบรรยายว่าจารึกนี้นับเป็นมรดกเอกสารชิ้นหลักซึ่งมีความสำคัญระดับโลก เพราะให้ข้อมูลอันทรงค่าว่าด้วยแก่นหลากหลายประการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมโลกไม่เพียงแต่บันทึกการประดิษฐ์อักษรไทยซึ่งเป็นหลักฐานแห่งอักษรที่ผู้คน 60 ล้านคนใช้อยู่ในประเทศไทยปัจจุบันการพรรณนาสุขไทยรัฐไทยสมัยศตวรรษที่ 13 ไว้โดยละเอียดและหาได้ยากนั้นยังสะท้อนถึงคุณค่าสากลที่รัฐทั้งหลายในโลกทุกวันนี้ร่วมยึดถือ 3